คุณผู้ชมคะพูดถึงนโยบายการบริหารประเทศที่มักจะถูกตั้งข้อสังเกตถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือแนวทางประชานิยมนะคะว่าสร้างความสูญเสียแก่เศรษฐกิจในภาพรวมวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชค่ะจะวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะคะอาจารย์มาพบกับคุณผู้ชมทุกๆวันศุกร์ในคิดยกกำลังสองค่ะ ประชานิยมนี่ไม่มีข้อดีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่จะชวนคุยกันวันนี้นะครับบางท่านก็บอกว่าประชานิยมเหมือนกับสเตียรอยด์ทางเศรษฐกิจนะครับเหมือนยาโดปซึ่งใช้ไปแล้วตอนแรกอาจจะดูคึกคักดีแต่สุดท้ายมีผลเสียหรือเปล่านะครับก็จะมาคุยกันว่าเราจะอยู่กับประชานิยมกันอย่างไรนะครับไม่ให้เกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณณัฐฐาครับจริงๆเรื่องประชานิยมหรือเรื่องการกระจายรายได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันมากเลยนะครับส่วนหนึ่งของนโยบายประชานิยมก็คือมีมาเพื่อช่วยคนจนช่วยให้เกิดการกระจายรายได้ที่ดีขึ้นนะครับแล้วปรากฏการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับประเทศที่ กำลังเป็นประชาธิปไตยนะครับประชาธิปไตยจะมาพร้อมกับแรงกดดันให้เกิดการกระจายรายได้นะครับสมมตินะครับว่าในสังคมนะครับมีคนอยู่5คนนะครับแต่ละคนมีเงินไม่เท่ากัน
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยของเงินที่ทุกคนมีนะครับก็คือเป็นเส้นสีแดงนี้นะครับ มีคนที่มีรายได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่3คนคนที่มีสูงกว่าอยู่2คน
ค่ะ
แล้วประชาธิปไตยก็คือการยกมือกันว่าประชาชนอยากจะได้แบบไหนถ้ามีประชาชน3คนอยากมีรายได้เพิ่ม2คนนี้ก็จะสู้ไม่ได้นะครับการยกมือมา
ก็ต้องกระจาย
ก็จะทำให้เกิดรายได้เท่ากันทุกคน
ค่ะ
2คนนี้ก็จะคงไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แต่3คนนี้คงจะมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าได้เงินมากขึ้นอันนี้ก็คือสาระสำคัญของนโยบายที่เรียกว่าการกระจายรายได้หรือส่วนหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นนโยบายประชานิยมคือการโยกเงินของคนคนหนึ่งไปให้คนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะมาพร้อมกับประชาธิปไตยแต่ก่อนมีประชาธิปไตยไม่มีใครยกมือให้มีการกระจายรายได้คนรวยก็รวยต่อคนจนก็จนไปนะครับ
ค่ะแต่ว่ารากนี้คือจะต้องมาจากประชาธิปไตยที่แข็งแกร่งก่อนใช่ไหมคะถึงจะนำไปสู่การกระจายรายได้ได้แบบนี้
ต้องเป็นประชาธิปไตยที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้นะครับและในสังคมไหนที่มีความเหลื่อมล้ำเยอะๆประชาธิปไตยจะทำให้เกิดแรงกดดันในการกระจายรายได้นะครับ
ค่ะ
นโยบายที่เราเรียกกันบ่อยๆนะครับว่าเป็นนโยบายประชานิยมนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับจำนำข้าวรถคันแรก30 บาทรักษาทุกโรคนะครับเช็คช่วยชาติหรืออุดหนุนราคาพลังงานนะครับนโยบายพวกนี้ถ้าเราไปเรียกว่าเป็นนโยบายประชานิยมแล้วคำถามก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับว่าถ้าประชาชนนิยมแล้วมันมีอะไรตรงไหนไม่ดีล่ะ
นั่นน่ะสิคะ
นะครับ อันนี้เราจะต้องมาคุยกันแล้วจะเห็นว่าแต่ละนโยบายไม่เหมือนกันนะครับ30
ค่ะ
บาทรักษาทุกโรคนะครับเป็นนโยบายที่มีความยั่งยืนทางการคลังรัฐบาลเตรียมเงินไว้นะครับว่าจะต้องใช้ในแต่ละปีต่อหัวคนไข้เท่าไหร่นะครับไม่ทำลายกลไกตลาดนะครับเพราะเป็นการไปสู่ตลาดที่ช่วยคนจนนะครับและสร้างความสามารถทำให้คนมีสุขภาพดี แต่นโยบายอย่างอุดหนุนราคาพลังงานนะครับไม่ยั่งยืนไปตั้งกองทุนพลังงานแต่ถ้าเกิดราคาน้ำมันในตลาดโลกสูงขึ้นกองทุนพลังงานก็จะเจ๊งเพราะฉะนั้นนโยบายแบบนี้อยู่ได้ไม่นานไม่ยั่งยืนนะครับทำลายกลไกตลาดด้วยนะครับสมัยก่อนเราจะเห็นว่าปั๊มน้ำมันมีหลายยี่ห้อมากเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ไม่กี่ยี่ห้อเพราะไปตรึงราคาน้ำมันไว้ปั๊มที่ไม่ได้มีโรงกลั่นเป็นของตัวเองนะครับก็จะขาดทุนแล้วก็เจ๊งไปเป็นการทำลายกลไกตลาดนะครับและไม่สร้างความสามารถให้ภาคอุตสาหกรรมให้ประชาชนใช้พลังงานอย่างประหยัดด้วยเพราะราคาของพลังงานบางอย่างมันถูกเกินจริงไปนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกับนโยบายจำนำข้าวรถคันแรกหรือว่าเช็คช่วยชาตินะครับเป็นนโยบายที่ล้วนไม่ยั่งยืนอย่างจำนำข้าวทุกวันนี้นะครับจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายนี่ยังเป็นปัญหาของรัฐบาลอยู่เลยนะครับแล้วยังไปทำลายกลไกตลาดด้วยประเทศไทยเคยส่งออกข้าวได้ดีๆนะครับทุกวันนี้ก็ส่งออกตกต่ำไปมากนะครับและไม่ได้สร้างความสามารถของชาวนาอย่างแท้จริงแทนที่จะทำให้ผลผลิตดีขึ้นนะครับคุณภาพดีขึ้นกลับทำให้ผลผลิตแย่ลงมีแต่ปริมาณนะครับ
ค่ะ
นโยบายที่ถูกเรียกว่าประชานิยมส่วนใหญ่จึงไม่ได้ช่วยคนจนอย่างแท้จริงนะครับแต่ก็มีนโยบายดีๆอยู่เช่น30 บาทรักษาทุกโรคนะครับผมจึงอยากจะแบ่งนะครับคุณณัฐฐา
ค่ะ
ไม่ใช่นโยบายประชานิยมทุกอย่างแย่ไปหมดผมอยากจะเรียกนโยบายที่แย่จริงๆว่าเป็นนโยบายที่ไร้ความรับผิดชอบซึ่งอย่าง30 บาทรักษาทุกโรค ทางวิชาการแล้วจะมองว่าเป็นนโยบายสวัสดิการสังคมมากกว่าที่จะเรียกว่าเป็นประชานิยมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรจะเรียกเหมาโหลกันนะครับอะไรดีก็ควรจะคงไว้อะไรไม่ดีก็ควรทบทวนให้เลิกอย่าไปดูว่านโยบายเริ่มจากรัฐบาลไหนแล้วมันต้องแย่ทุกนโยบายหรือมาจากรัฐบาลไหนต้องดีทุกนโยบายจะเห็นได้ว่ามี
ค่ะ ค่ะ
ทุกรัฐบาลนะครับที่มีทั้งนโยบายที่ดีและก็นโยบายที่ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ประชานิยมนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยในประเทศลาตินอเมริกาใต้นะครับที่มีคนรวยล้นฟ้าแล้วก็มีคนที่อยู่ในสลัมมีความแตกต่างทางรายได้สูงมากพอเริ่มเป็นประชาธิปไตยก็จะเกิดปัญหานะครับเกิดวัฏจักรประชานิยมคือประชานิยมพอเริ่มแล้วจะคล้ายสเตียรอยด์คล้ายยาเสพติดแบบหนึ่งก็คือเลิกได้ยากนะครับก็คือมีนโยบายประชานิยมนะครับพอใช้ไปนานๆเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าใช้เงินใช้ทองแบบไม่ระมัดระวังใช้เงินเกินตัวนะครับเกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องรัดเข็มขัดหลายประเทศในลาตินอเมริกานะครับก็มี IMF เข้ามา ให้เงินกู้แล้วก็สั่งให้รัดเข็มขัดพอรัดเข็มขัดคนก็เดือดร้อนกันสุดท้ายผู้นำประชานิยมก็กลับขึ้นมาอีกเมื่อเศรษฐกิจฟื้นนะครับขึ้นมาหาเสียงว่าจะมีนโยบายลดแลกแจกแถมให้ประชาชนมีความสุขแล้วก็กลับสู่วัฏจักรเศรษฐกิจเกิดวิกฤตอีกแล้วก็เกิดรัดเข็มขัดอีกแล้วก็กลับมาประชานิยมอีก
ค่ะ ที่อาจารย์บอกว่าเป็นเสมือนเป็นยาเสพติดเป็นสเตียรอยด์เพราะว่าประชาชนเสพติดสิ่งดีๆสิ่งที่ง่ายๆหรือเปล่าคะรู้สึกว่าจะหาซื้ออะไร
ได้ง่ายเกินไปนะครับไม่ต้องใช้ความสามารถตัวเอง
ค่ะ
แทนที่คนจะมีหวังว่าจะทำงานนะครับมีการศึกษาทำงานขยันขันแข็งแล้วยกฐานะทางเศรษฐกิจก็กลับกลายเป็นว่ารอรัฐบาลช่วยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะครับทางออกจากนโยบายประชานิยมนะครับในระยะกลางระยะยาวนะครับก็คือลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับ ด้วยการให้สวัสดิการสังคมที่ดีอย่าง 30 บาทรักษาทุกโรคนั้นเป็นนโยบายที่ดีช่วยเป็นสวัสดิการสังคมได้ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปช่วยคนจนนะครับและให้การศึกษาที่มีคุณภาพดีนะครับการศึกษาที่มีคุณภาพดีจะทำให้คนจบไปแล้วทำงานมีรายได้ดีไม่ต้องหวังพึ่งรอรัฐบาลอย่างเดียวนะครับ เรายังต้องรักษาวินัยทางการคลัง จำกัดการขาดดุลของรัฐบาลไว้ว่ารัฐบาลมีรายได้เท่านี้ต้องใช้จ่ายไม่เกินเท่าไหร่ห้ามขาดดุลในปีที่เศรษฐกิจปกติสูงเกินไปนะครับโดยควรจะออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญ 2550 มีการกำหนดให้ออกกฎหมายนี้อยู่แล้วแต่ไม่เคยมีการออกมานะครับควรจะมีการตั้งหน่วยงานที่ขึ้นมาช่วยรัฐสภานะครับที่ต้องพิจารณางบประมาณช่วยกลั่นกรองโครงการต่างๆด้วยว่าควรจะอนุมัติโครงการแบบไหนไม่อนุมัติโครงการแบบไหนทุกวันนี้เรามีสำนักงบประมาณในซีกของรัฐบาลแต่เราไม่มีสำนักงบประมาณในซีกของรัฐสภาเพราะฉะนั้นสภาจะรู้ข้อมูลไม่เท่ากับรัฐบาลนะครับเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ควรต้องทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะสำคัญมากในการตรวจสอบถ่วงดุลเรื่องงบประมาณด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วเฉพาะหน้านี้นะครับถ้าเราจะมีเลือกตั้งในวันที่2 กุมภาพันธ์กันจริงๆสิ่งที่ผมอยากจะเห็นนะครับก็คือพรรคการเมืองนะครับคุณอยากจะได้อำนาจไปบริหารประเทศอยากจะเสนอนโยบายต่างๆที่เป็นที่ถูกใจประชาชนก็ทำไปครับไม่ได้มีปัญหาอะไรขออย่างเดียวครับขอให้ช่วยแถลงด้วยว่านโยบายที่หาเสียงกันนั้นใช้เงินเท่าไหร่ จะเอารายได้จากที่ไหนไปโปะในการหาเสียงนั้นนะครับไปทำให้นโยบายนั้นเกิดขึ้นได้จริงอย่าให้เหมือนกับนโยบายจำนำข้าวนะครับใช้เงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่เลยนะครับอันนี้เป็นปัญหา และนักวิชาการเองนะครับควรช่วยกันนะครับเชิญชวนเพื่อนนักวิชาการช่วยกันมาคิดตรวจสอบนโยบายพรรคการเมืองที่หาเสียงเลือกตั้งกันว่าแต่ละนโยบายนั้นหาเสียงเลือกตั้งกันไปแล้วใช้เงินใช้ทองกันเท่าไหร่ครับ
ค่ะดูแล้วนี่เป็นเรื่องบาดใจนี่จะทำให้เกิดขึ้นได้จริงๆเหรอคะอาจารย์เพราะว่าปกติแล้วเวลาการเลือกตั้งเกิดขึ้นเราก็รู้แล้วว่าจะมีการใช้งบประมาณเยอะมาก
เทศกาลลดแลกแจกแถม
ที่ไม่มีการตรวจสอบค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันสร้างวินัยตรงนี้ให้เกิดขึ้นโดยทั้งวินัยตามกลไกกฎหมายเองนะครับซึ่งใช้เวลานิดนึงกับวินัยที่เกิดขึ้นจากประชาชนผลักดันให้นักการเมืองต้องรับผิดชอบกับนโยบายที่เสนอด้วยนะครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นการตรวจสอบนโยบายสาธารณะจริงๆนะคะจากประธาน TDRI อาจารย์สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ